ฮาลาบาลาป่าจิตหลุด ผลงานกำกับภาพยนตร์ครั้งแรกของ เอกสิทธิ์ ไทยรัตน์เป็นนักเขียนการ์ตูนชาวไทย เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อมังงะสยองขวัญไทยผู้มีเอกลักษณ์ความสยองเฉพาะตัวเต็มไปด้วยไอเดียสุดแหวกและสร้างสรรค์ สร้างผลงานระดับโลกไว้มากมาย นอกจากนี้เขายังเบื้องหลังความหลอนของภาพยนตร์และซีรีส์ไทยอีกมากมายอย่างเช่น 13 เกมสยอง บอดี้ ศพเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 19 The Collector คนประกอบผีและอังคารคลุมโปงเอ็กซ์ตรีมซึ่งเร็วนี้ทุกคนจะได้รับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของเขา ฮาลาบาลาป่าจิตหลุด โดยค่ายหนังที่กำลังมาแรงอย่างแบรนด์ติงซีนีมาผู้สร้างสรรค์ผลงานอย่าง Red Life และ 5TH ราวสังเวียนมวยรอง ฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนอกจากจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเอกสิทธิ์ ไทยรัตน์แล้วหนังยังมีความน่าสนใจ แตกต่างไม่เหมือนใครมีความเป็น creative horror เป็นความสยองรสชาติใหม่ๆที่จะพาเราแบบไปเปิดประสบการณ์ความสยอง เหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกามุดอุโมงค์เป็นสไตล์ยังไม่เคยมีใครเคยทำมาก่อนเราอาจจะเคยเห็นหนังต่างประเทศบ้างแต่เรายังไม่เคยเห็นสิ่งนี้ในไทยความน่ากลัวที่มันมีรสชาติที่มันแปลกหน่อยที่มันมี visual ที่ชวนเหวอจุดเริ่มต้นของฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนั้นเอกสิทธิ์ ไทยรัตน์ได้เล่าว่าไม่เคยได้ยินชื่อป่าฮาลาบาลามาก่อน จนกระทั่งไปหาข้อมูลตอนที่จะเอามาเขียนหนังสยองขวัญเรื่องล่าสุดครับแล้วพบว่ามันมีป่าชื่อนี้อยู่ในไทยของเราเป็นชื่อป่าของเราเองรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยแล้วก็ยิ่งไปค้นหาเรื่องราวในป่ายิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์สุดๆอยู่ทางภาคใต้ของเราอยู่ทางนราธิวาสอยู่ทางยะลาครับแล้วก็มันมีเรื่องราวที่ลึกลับ ที่ยังไม่มีใครเข้าไปถึงด้วยในป่าดิบแบบผืนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยผืนหนึ่งเลยครับแล้วก็น่าสนใจมากก็เลยสนใจป่า ฮาลาบาลาแล้วก็อยากจะเอาเรื่องราวเหล่านั้นน่ะเรื่องราวน่ากลัวที่มันน่าค้นหาเอามาเล่าให้ทุกคนได้รู้เรื่องนี้เหมือนกันครับโดยหนังจะเล่าเรื่องราวของแดนตำรวจมือดีคนหนึ่งซึ่งมีเหตุให้ต้องถูกย้ายไปภาคใต้เขาต้องย้ายไปพร้อมกับวิแฟนสาวเขาที่กำลังมีท้องด้วยเขาต้องย้ายไปที่ที่ภาคใต้สุดแล้วไปอยู่ที่สอนอที่ป่าฮาลาบาลาแล้วก็ไปเจอเรื่องราวสยองขวัญเมื่อมีเหตุให้ต้องเข้าไปตามล่าคนร้ายในป่านั้น เป็นการไล่ล่าอาชญากรที่โคตรโหดทำให้เขาเจอเรื่องลึกลับและความสยองที่ซ่อนอยู่ในนั้นอีกด้วยความเป็นปรมาจารย์ด้านการ์ตูนสยองขวัญไทยจึงมีลายเซ็นเพื่อมาเพิ่มมิติของ vision ในภาพยนตร์ด้วยมุมกล้องด้วยวิธีการมีความบันเทิงเหมือนที่เราดูการ์ตูนที่มันฆ่ากันเลือดสาดเรื่องหนึ่งฮาลาบาลาป่าจิตหลุดวันที่ 3 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์สารวัตรแดน เต๋อฉันทวิชช์ตำรวจมือปราบฉายาแดนร้อยศพได้รับโอกาสกอบกู้ชื่อเสียงเพื่อแลกกับการกลับไปประจำการที่กรุงเทพมหานครแต่ภารกิจนี้อาจหมายถึงการเดินเข้าสู่ขุมนรกเมื่อเขาต้องตามล่าตับตาไฟปูแบล็คเฮดหัวหน้าแก๊งวิปริตที่หนีออกจากเรือนจำและหายตัวไปในป่าฮาลาบาลาดินแดนต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้ากล้ำกรายภายใต้เงามืดของป่ามรณะตำนานกระซิบถึงบาตอกเผ่ากินคนโบราณที่ถูกลืมเลือนหรือบางทีพวกมันก็ไม่เคยจากไปไหน แดนต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับชีวิตของวิ นิชาณัฐนิชา ภรรยาท้องแก่ผู้หวาดหวั่นต่อบ้านกลางป่าหลังใหม่ ที่อาจไม่ใช่เพียงพวกเขาสองคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น เพราะบางสิ่งกำลังเฝ้ามองและมันพร้อมจะกลืนกิน